เลิกพูดแล้วเนาะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ คืออะไรก็ตามที่ทำให้ประเทศเรามีเศรษฐกิจแข่งกับต่างประเทศได้อะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าการใช้อาวุธหรือว่าการใช้ เงินไปเป็น incentive ให้เขาเนี่ย นับหมดแล้วครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ถ้าเขามาใช้นะ ไม่ต้องไปเถียงกันนะ เถียงกันหลายปีแล้ว ตั้งแต่ต้นปีจนหมดปีแล้วนี่ อันนี้น่าจะเป็นของเด็กๆอ่ะ ใช่ป่ะ แล้วพาผมมากับ
เดินอ้อมฝั่งนู้นแล้วคุณบอส
ให้เขาดูบรรยากาศด้วยนะครับ ระวังนะครับขอโทษครับ คุณบอสครับ มันขึ้นมา อ๋อ โทษครับ
ใช่ค่ะไอติมตัดเป็นไอติมโบราณ
ตักหรือตัดครับ
ตัดค่ะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมๆมาแล้วได้ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
เป็นไอติมสมัยก่อนนะคะพี่บอส
โชว์หน่อยครับ
เหมือนไอติมโบราณนะคะ
โอ้สี
ใช่ก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะใบเตยเผือกทุเรียนช็อกโกแลตถั่วดำสลิ่มมะนาวแล้วก็เป็นกรอบแก้ว กรอบแก้วก็จะเป็นเหมือนกะทิข้างในแล้วก็ cover ด้วยเยลลี่กรอบๆใบเตยค่ะ
อันนี้อะไรนะครับ
รสขายดีก็จะมีรสถั่วดำกับรสทุเรียน
โอ้
ทุเรียนอร่อย
ทุเรียนอร่อยแต่ผมทานไม่เป็น
อ๋อโอเคงั้นอย่าลอง เดี๋ยวเราลองกะทิไหม กะทิก็จะแบบเอาแบบ
กะทิ
ใช่อันนี้เป็นกะทิสลิ่ม
แต่สลิมไม่เอา
เป็นเหมือนรวมมิตรใช่ไหม
อ่า ใช่ข้างในแล้วก็มันก็ข้างนอกจะเป็นเหมือนเยลลี่หวานๆแต่กรอบ
ใครอัดช็อตเมื่อกี้ได้
ได้ครับ
ๆอันนี้นะ
เท่าไหร่ครับ รับกันไหมครับ
ไม่เอาค่ะเกรงใจพี่บอสวันนี้พอแล้ว
ให้ผมกินคนเดียวเลย
ให้พี่บอสรีวิวค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
วิธีการทำเป็นไงครับ
มันจะเป็นเหมือนไอติมที่แบบทำมาจากนมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาตัดตัดตัดเป็นไอติม
ขายของ
ขอบคุณมากครับ
นึกถึงพี่แบงค์เลยอะตอนที่ถามที่ ไป ปาไปเที่ยวอะไรนะไปกรีซหรือเปล่าที่ถามตั้งแต่
ทำยังไง
อ๋อ พี่แบงค์เขา ช่างรู้ช่างถาม อย่างนี้เป็น personality ของคนฉลาด ขอสายไหม เรา จตุจักรไม่ใช่สายไหม โอ้แข็งมาก ครับ รสชาติดี ระบายสี รสชาติอร่อยดีครับถังขยะอยู่ไหน ขอบคุณครับ แวะมาชิมได้นะครับ ไปดูที่อื่นก่อน โยนห่วง
โยนห่วงไหมคะ
ได้ครับ ของรางวัลเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นน้ำที่โยนได้ห่วงเขาเอาห่วงเข้าอย่างนี้ค่ะ
ให้โชว์ให้เขาดูหน่อยนะครับมีโยนห่วงด้วยนะครับพอดีทานน้ำเยอะแล้ว เดี๋ยวปวดปัสสาวะ หนักด้วย ให้เขาดูหน่อยนะครับ โยนห่วงตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่มใช่ปะ ใช่ 4 ทุ่ม ทานน้ำเยอะแล้วครับขอบคุณมากครับ มอเตอร์ไซค์ ไต่ถัง ตอนแรกอ่านเป็นมอเตอร์ไซค์ไถตัง ช่วงหลังๆทำไมงานแบบนี้เยอะมาก เขาจัด ที่ไทยเนี่ยเขาจัดงานแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นเทศกาล
แล้วมานี่ไม่เล่นอะไรกันเลย ได้ครับได้ครับ
เคยปาโป่งแล้วมันไม่ได้เหมือนกัน
ได้ครับยิงหน่อยครับปืน
ไดโนเสาร์น่ารัก
40
เฮ้ยอันนี้น่ารักเนี่ย
แบงค์พันได้ไหมพี่
ยังไม่มีเงินทอนเลยครับ
ไป
เพิ่งจะประเดิมได้100 เดียวเอง
เอก 20
ยิงให้มันโดนตัวหนึ่งต้องอย่างเงี้ยค่ะ
จะแถมให้ครับ
ใช่ มันจะมีแบบว่าตกกี่ตัวแล้วก็ได้ตัวเยอะ
ไม่แลกเงิน100ไง
อยากเล่นใช่ไหม
ทำไงครับ
ยิงตกได้เลยจ้ะไซส์นี้นะแต่ถ้าเกิดยิงแม่นก็จะได้ไซส์นี้6ตัว ครับมีหลายไซส์
หนังฮอลลีวูดเขาทำกันไงนะอย่างนี้ใช่ไหม
ชุดหนึ่งมีกี่ลูก
นี่ หกลูก
เด้อหกลูก
ครับผม
ก็คือทั้งหกลูกเลยถึงจะได้อันใหญ่
ครับ
แต่ถ้าได้ตัวเล็กก็คือตามนั้น
แล้วก็เย่ อ๋อไม่ตกก็ไม่นับเหรอครับ
ครับผมต้อง
โอ้เมื่อกี้เต็มที่แล้วนะถ้าไม่ตกก็ไม่รู้ว่ามันจะตกยังไงล่ะ
แต่นี้ก็แรง ให้ลองแถมให้ลอง
อันนี้มีสายผมไม่มี
แรงกว่า
อ้าว
ลงไปลง มีเรื่องหลายอย่าง
อันนี้ไม่ต้องชักเลยใช่ไหมครับยิงได้เลย
แต่แน่นะครับ แน่นอน
โหแรงอยู่นะ แรงมาก
พี่มองต้องเล็งตัวที่มันจะหงายหลัง
ถ้าเล็งได้อย่างนั้นผมก็
พี่บอสสู้สู้
เล็งแล้วยิงเลยพี่บอล
เย้
ได้หนึ่งตัวครับ
ได้ครับ
ตัวหนึ่งตัว
อ๋อมันต้องกี่ตัวถึงจะได้ครับพี่
ไม่ได้เลย
มีหลายไซส์พี่อันนี้6ตัวอันนี้12ตัว ถ้าไม่ถึง6ก็ได้
แค่ตัวเล็ก
หกอันนี้หกอันนี้12โอ้ตัวเดียวก็ยากครับพี่ให้ลดให้ผมหน่อย ได้ปะ อันนี้ห้า ได้ไหม พอนะ
พี่บอลต้องโน้มตัว
เจ๊คนไหนครับ
จะได้อาบน้ำเพื่อน
ใช่ ค่ะเดี๋ยวแบก
เอ้ยเท่เกิน
มันตกอ่ะมันตกแต่ว่าผมต้องยิงเล็งสูงหน่อย
เห็นไหม
โอ้ย เอ้ย
แฮตทริกครับ
พี่บอสเก่งมาก
พี่บอสเก่งสุด
โอ้ยส่งมันจะ
เชียร์เยอะมาก
ไม่ได้เล็งตรงนั้นนะเนี่ย พอแล้วมั้งพี่ กี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่
5
ตายหนึ่งตัวได้พวงกุญแจ
ก็ได้5 ตัว
ต้องซื้อเพิ่มเหรอครับ
อ๋อแล้วก็ได้อันนี้
อันนี้ไม่ได้อะไรเลยเหรอพี่
ต้องใช้ตัวเลข 6ตัว
ได้อันนั้นห้าตัว
ได้กัน1ตัว
ต้องแลกไหม
ก็แล้วแต่จะเอาตัวนี้กลับหรือจะแลกก็ได้
ถ้าแลกก็คือได้อันนี้อันเดียวแต่ถ้าไม่แลกก็คือได้อันนั้นห้าตัว
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ห้าตัว
ได้หมดได้ไปเลย
เอาไปทำอะไรครับพี่ ได้ครับ
ไปให้ค่ะเบลล่ากับ
ไปให้เบลล่ากับน้อง
ขอบคุณมากครับ แจกน้องเบลล่า หนังสือธรรมะ หนังสือธรรมะ ดีนะไม่ให้ชีวประวัติเขาตัวเอง ต้องอ่านให้น้องเขาด้วยนะเนี่ยเราต้องกลับไปแม่บ้านตำรวจนะครับ อ้อมเร็ว
ด้านนี้ครับแม่บ้านตำรวจด้านนี้
เองนำเลยครับ ทานแล้วทานทั้งร้านเลย ได้แล้วครับ ถ่ายรูปเหรอครับเดี๋ยวไง
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอถ่ายด้วยได้ไหมครับ ได้ครับพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี กินมากค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้มาเที่ยวกันได้นะครับ มา
เวลาคนที่เขา
อุดหนุนกัน
ไม่ต้องแฮนกล้องไปหาคนที่มา
ทำไมเหรอ
ฝากครับ
โทรศัพท์เหรอ
ฝากครับ
ก็จากที่ดูแล้วมีหลายกระทรวง ก็ต้องเตรียมเงินมาหน่อย นะครับถ้าอยากได้ทีวีแบบผม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกมคล้ายๆกันหมดเนาะ คือ แบบซื้อเสี่ยงชิงโชคอะครับ ผมก็เสี่ยงมาหลายกระทรวงแล้วไม่ได้ก็ต้องทำใจ ไอ ติมโบราณ ปลาหมึกปั่น ปลาหมึกปั่นก็อร่อย ถ้าทำสะอาดสะอาดอร่อย อะไรครับ
เขาบอกมากาชาติต้องเล่นปลาหมึกนะคะไม่งั้นมาไม่
กลัวผมจะปวดหัวไม่ได้ เป็นไปได้ฮะ ใช่ เพราะฉะนั้น ถ่ายให้เขาดูหน่อย ว่าถ้ามางานกาชาด พัดจังเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าลมพัด หันมาออกมาเล่นอะไร หนักอยู่พอดีผมเพิ่งทานโอวัลติน กลัวจะพุ่ง โหน่าทานจังเลยพี่ ไส้อั่วไส้กรอกได้ เราซื้ออันนี้ไปแล้วเนาะระวังรถ
น้องคิมความสามารถน้องคิมเยอะแยะมากมายขณะนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับพิมพ์มาขอให้แอดมินปักหมุดคำถามใดที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับหรือผู้ปกครองหรือน้องๆที่พิมพ์เข้ามาขอให้แอดมินปักหมุดทันทีคำถามถามว่าน้องคิมอายุเท่าไหร่
ทุกกระทรวงสนับสนุน ให้คนเติบโต
18น้องคิมอยู่กับในส่วนของโครงการการศึกษาพิเศษ10 ขวบ ต้อง8ของ2058 2558 2558แต่ขณะนี้น้องคิมมาอยู่ปัจจุบัน 2560 66 66น้องคิมอยู่ประมาณ9 ปี 10 ปีน้องคิมมีความสามารถพิเศษมากมายจากความประกอบของคิมแต่ตอนนี้
ก็
นะคะวงล้อเสี่ยงโชคค่ะ
มาดูบรรยากาศกันได้นะครับ
20 บาทนะคะเรามีรางวัลใหญ่นะคะ
มาดูมาชมมาเที่ยวกัน
เป็นสร้อยคอนะคะทำก่อนได้นะคะ เพียง 20 บาทนะคะ 20 บาทเท่านั้นค่ะมีของนะคะมากมายนะคะตั้งแต่สบู่ผ้า
ใครจะโชคดี ไปปตทครับ หวานจ้าจ้า เอาไปซื้อขนมหน่อยไหม ไปนี่ก่อนนะครับ สมาคม แม่บ้านตำรวจก่อน
แต่เราไม่เจอนี้ได้ มันอร่อย
ดับเบิลคู่เลย
กินแล้ว
พลังงานไฮโดรด้วยพลังงานน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย กระแสไฟฟ้าไปใช้
คือเข้าถุง
สวัสดีครับ ตรงนี้เนาะ สำนักงานอัยการ
เชิญนะคะใครยังไม่ได้ผักสดๆนะคะจากตลาดบัว
ไอศครีม มะพร้าว มะพร้าวอร่อย ผมก็ชอบ ตรงนี้เหรอครับ เรามาคนละทางแล้วเนอะ
มันต้องเดิน ต้องเดินไปก่อน ตัดซ้ายนี่
ซ้ายนี้
ได้ครับ ให้ดูหน่อยครับสมาคม ให้ดูหน่อยครับสมาคมแม่ ผมไม่ได้อยากได้พัดลมไม่อยากได้พัดลมอยากได้ทีวี ทำงานเก็บเงินซื้อทีวีดีกว่า จิรดา
เมื่อถึงที่ชื่อนามสกุลจบ
สวัสดีครับ
เอาแค่ตัวครับเดินเข้ามารับใกล้ๆเลยครับ อีกก้าวหนึ่งครับย่อครับยื่นมือขวารับ มือซ้ายแนบบนตัวไว้ครับ สวยครับรับเสร็จ
เป็นน้องครับ
ขวาหันออกเลยครับ
อย่าย้ำมาก
ขวาหันออกเลยครับ เมื่อถึงเท้าเสร็จชื่อนามสกุลจบปุ๊บโค้งพนักโค้งพนักเลยครับ เดินเข้ามารับเลยครับ เดินเข้ามาเลย อีกหนึ่งก้าว อีกหนึ่งก้าวเท้าขวาย่อ ถ้าโน้มตัวได้โน้มตัวได้ โน้มตัวแล้วยื่นมือขวารับมือซ้ายแนบลำตัวนะครับเสร็จปุ๊บขวาหันออก ขวาหันออกครับ ขวาหันออกครับ
ไปใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์
เดี๋ยวช่วงนี้คู่ของเราขออนุญาตเปลี่ยนเชลแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลงของค่ะรับรองว่าเดี๋ยวลงของเรียบร้อยเนี่ยเรามาช้อนไข่กันรางวัลแบบใหญ่ๆอยู่ในอ่างอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาช้อนไข่กับพวกเราเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ
อย่างน้อยก็อุดหนุนของคนไทยด้วยกัน เงินก็จะหมุนเวียนอยู่นะครับ ใน circle ไม่ leak ไปไหนถ้าเราไปอุดหนุน ของนอกก็ เงินก็อาจจะหนีไปเนาะ มาใช้ด้วยกันนะครับ ช่วยเศรษฐกิจในประเทศ
ซึ่งในทุกๆวันนะคะก็จะมีดนตรีจากพวกเรานะคะกรมดุริยางค์ทหารบกจากกองทัพบกนะคะมามอบให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้รับฟังเสียงเพลงกันตั้งแต่เวลาถึง 18 นาฬิกาโดยประมาณนะสลับกับการช้อนไข่พาโชคนะคะ สลับกับการช้อนไข่พาโชคนะคะ ลงของอีกสักครู่หนึ่งนะคะรับรองว่ารางวัลใหญ่อยู่ในนี้แหละอยู่ที่ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะที่จะได้รางวัล
ก็โฆษณา
ปากกาอันนี้อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ ที่เดิมหรือยังไงเติมตัวไหนก็ได้ เมื่อกี้แล้วแบบมีพลังเอสเปรสโซ่เลย เห็นลายเซ็นแล้วแบบตื่นเลย ค่ะ
เห็นลายเซ็นแล้วตื่นไม่ต้องตื่นกับดื่มกาแฟก็ได้
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวต้องสองอย่างใช่ไหมเป็นลูกอาได้ค่ะ อะไรนะ เป็นลูกหนูหน่อยโอเค เฮ้ยแต่พี่ว่าอันนี้กว่า
คุณบอสครับ
มั้งไม่รู้เดี๋ยวรอดูมันแห้ง
FC บอกว่าเน็ตมันค้างทุกคนเลยครับ
ค้างเหรอครับเอกต้องทางนี้หน่อย
ครับ คนเลย
ค้างเหรอครับเอกต้องทางนี้หน่อย
ครับ
ระหว่างรอ เอานี้ไปใส่เลย
ไม่อยากได้เลยได้เลย
คุณบอสครับ
บวกหน่อยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะทำด้วยใจ
เข้าถ้า
คุณบอสครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวแจ้งคุณบอสให้ครับ คุณบอสครับ FC บอกว่าให้ย้ายไปไลฟ์ใน IG ได้ไหมทั้งหมดเลยครับ
ไอจีเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า TikTok มีปัญหา